สวัสดีครับพี่ตุ๊กครับวันนี้จะพามาชม Vespa รุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งที่ทางร้านเรามีอยู่นะฮะรุ่นนี้คือรุ่น GTS 300 นะครับพิเศษตรงไหนพิเศษตรงที่ว่าสีเนี่ยเป็นสีทองนะฮะเพราะว่าสีนี้เขาทำมาเฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปี Vespa นั่นเองนะครับจะมีโลโก้ 75 อยู่เห็นไหมเป็นสติกเกอร์แปะไว้ที่บังโคลนหน้าแล้วก็ถ้าเกิดเรามาดูทางด้านข้างนะครับ ก็ จะเห็นตัวเลข 75 นี้เหมือนกัน นะครับแล้วถ้าเกิดเรามาดูตรงฝาเก๊ะเนี่ยจะเห็น plate ตัวนี้ นะครับ จะบ่งบอกว่ารถ Vespa เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 1946 จนถึงปี 2021 นะครับก็คือครบ 75 ปีพอดี นะฮะเราก็จะมาดูที่สเปคของตัวรถกันบ้างซึ่งตัวรถของ Vespa GTS รุ่นนี้นะครับถือว่าก็เป็นรุ่นพี่ใหญ่ เป็นรุ่นตัวถังที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะฮะลูกค้าตัวใหญ่ๆหรือว่าลูกค้าชอบเดินทางเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษ นะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็โช้คหลังเป็นโช้คคู่ นะครับมันก็เลยจะมีความนุ่มนวลในการขับขี่ที่สูงกว่ารุ่นเล็กพอสมควรแต่ก็ต้องแลกมากับความคล่องตัวที่จะหายไปบ้าง นะฮะ แล้วก็รุ่น 75 ปี นี่ฮะเขาจะให้กระเป๋ามา1ใบซึ่งกระเป๋าที่เขาให้มาก็ไม่ใช่กระเป๋าธรรมดา นี่ทรงกลมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาตั้งใจทำออกมาให้เป็นทรงเหมือนยางอะไหล่ นะครับซึ่ง Vespa สมัยก่อนถ้าเราย้อนไปดูเขาจะมียางอะไหล่ติดรถทุกคันขึ้นอยู่กับว่ายางอะไหล่ ล้อนั้นน่ะจะอยู่ที่ตรงตำแหน่งไหนของตัวรถเท่านั้นเองบางอันก็อยู่ด้านหน้าบางอันก็อยู่ด้านข้าง นะครับหรือบางอันก็อยู่ด้านหลังแบบคันนี้ แต่ใน Vespa รุ่นใหม่ๆเนี่ยยางมันพัฒนาไปไกลมากๆแล้วครับมันเป็น tubeless มันไม่มียางในนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะรั่วจะแตกจะระเบิดนี่มันยากละเขาก็เลยไม่ใส่ยางอะไรเข้ามาให้มันหนักหรือว่าเกะกะพื้นที่ นะครับ มาดูถึงใต้เบาะกันบ้าง บอกเลยว่าใส่หมวกกันน็อกได้2ใบสบายๆนะฮะกว้างมาก เก็บได้สบายเลยฮะสัมภาระมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้หมดนะครับ แล้วก็เราสามารถยังถอดออกมา เพื่อที่จะ service ด้วยตัวเองได้ด้วยนะฮะประมาณสักเดือนนึงก็เปิดดูเครื่องเขาสักทีนึงว่ามันมีพวกเศษใบไม้ถุงพลาสติกอะไรเข้าไปติดบ้างไหมหรือถ้าเกิดฝุ่นมันเยอะๆก็เอาลมเป่าเขาซะหน่อยนะฮะสุขภาพเขาจะได้ดี นะครับหรือบางท่าน มีของเยอะมากๆเสียเวลาที่จะต้องมานั่งเลือกของที่จะเอาขึ้นบ้านก็เอามันไปทั้งกล่องนี่แหละหิ้วขึ้นบ้านไปเลยสะดวกสุดๆนี่ใส่เข้าไปปิดเบาะ จบ แล้วก็รุ่นนี้นะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นรุ่นตัวท็อปสุด เพราะฉะนั้นหน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอแบบ TFT นะครับเป็นจอแบบดิจิตอลแล้ว นะฮะจะไม่มีเข็มไมล์ซึ่งจอตัวนี้มันจะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ด้วยนั่นหมายถึงเราสามารถดูได้ว่ามีใครโทรเข้ามา ฮะ เราก็มองเห็นที่หน้าจอได้เลยหรือเราจะเลือกเชื่อมต่อกับบลูทูธที่เป็นหูฟังสามารถเปลี่ยนเพลงได้ด้วยผ่านที่ตัวหน้าจอนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับไฟหน้าก็เป็น LED ฮะตามภาษารถรุ่นใหม่เพราะว่ามันให้ความสว่างที่มันดีกว่าหลอดไฟรุ่นเก่าเยอะมากแสงนวลตา นะครับแล้วก็ความร้อนสะสมในโคมก็จะน้อยลง ครับ ส่วนค่าตัวของเขานะฮะ รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 259,900 บาท นะครับแล้วก็สามารถ ดาวเริ่มต้น ที่ 13,000 บาท แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง 3,183 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะฮะสามารถผ่อนได้ยาวสูงสุดถึง5ปีเลย60งวดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่ Vespa Ratchada ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ